สวัสดีครับ ลุงทองดีเมล่อนฟาร์มนะครับ ก็เช้าเช้า เริ่มทำงานนะครับ วันนี้จะไปทำอะไรนะครับ แต่ก่อนอื่น กาแฟก่อนนะครับผม เปิดปากนิดนึง เช้าเช้าก่อนเริ่มทำงานก็ ดื่มกาแฟ ทำให้กระชุ่มกระชวยนะครับ ก็วันนี้เดี๋ยวจะพาไปดูการผสมเกสรนะครับ ผสมดอกเมลอนนะครับ ก็เมลอนนะครับ ก็จำเป็นจะต้องผสมดอกนะครับ เพราะว่าแมลงเข้าไปในโรงเรือนไม่ได้นะครับ แล้วก็ลมในโรงเรือนก็พัดเบามากนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องผสมเกสรนะครับ เดี๋ยวมาดูว่าวิธีการผสมเกสรเนี่ยทางสวนลุงทองดีฟาร์มนะครับ ผสมแบบไหนบ้างนะครับ แต่ว่าในขั้นตอนการผสมเนี่ยจะไม่บอกทั้งหมดนะครับผมมันมีเทคนิคนะเยอะมากเยอะแยะมากมายนะครับ ที่จะต้องเรียนรู้นะครับ ถ้าผู้ใดสนใจนะครับ ลูกค้าคนไหนสนใจนะครับ ก็สามารถเข้ามาเรียนรู้ได้นะครับ เริ่ม สี่วันนะครับ วันนี้วันที่หนึ่งแล้วก็อีกสามวันนะครับ ในการผสมเกสรนะครับ ถ้าสนใจสามารถเข้ามา เรียนรู้กันได้นะครับ แล้วเทคนิคทุกอย่างจะสอนหมดเลยนะครับ แต่ว่าจะต้องมาช่วงประมาณสัก เก้าโมงถึงสิบโมงนะครับผม ก็ไม่น่าจะเกินนั้น เพราะว่าถ้ามันสายไปนักเนี่ย มันจะผสมไม่ได้ เกสรมันจะมีน้ำหวานมานะครับ แล้วก็ก็จะไม่สามารถผสมได้ภายในวันนั้นแล้ว ก็เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับว่าวิธีการผสมเกสรของลุงทองดีเมล่อนฟาร์มจะเป็นยังไงนะครับผม ครับผมนี่ครับ ก็นี่เป็นดอกตัวเมียนะครับ เห็นไหมครับ เป็นดอกตัวเมีย ดอกตัวเมียจะมี เป็นกระเปาะนี่ฮะ ถ้าจะเห็นนี่ครับ เป็นกระเปาะ อ่า เป็นกระเปาะ จะเห็นได้ชัดนะครับ แล้วก็ อันนี้เป็นดอกตัวเมียเนาะ ก็จะบานละ บานเต็มที่ละ พร้อมที่จะผสมละนะครับ อ่า เกสรก็จะด้านในก็จะเป็นกลีบของเกสรนะครับ ที่จะเผยออกมานะฮะ บานเต็มที่แล้ว แล้วเดี๋ยวเราต้องหาเกสรตัวผู้สักตัวหนึ่งนี่ ก็เดี๋ยวนี่ครับ นี่คือ เกสรตัวผู้ เห็นนะครับ นี่เกสรตัวผู้ ก็จะไม่มีกระเปาะเนาะ ไม่มีกระเปาะ เห็นไหมครับ อ่า ทีนี้เราต้องเอาตัวผู้เนี้ยไปผสมกับตัวเมีย ทำอย่างไร ก็นี่ครับ ง่ายๆก็ฉีกดอกมันออกมานะครับ นะฮะ วิธีการฉีกดอกก็ง่ายๆนะครับ นี่เห็นไหมครับ อ่า ถ้าทำบ่อยๆก็จะชินนะครับ ถ้าทำแรกๆก็จะฉีกขาดหมดนะฮะ หัว เกสรก็จะหลุดไป <laughs> นะครับ ก็จะมีเนี่ยฮะ มีละอองเกสรติดอยู่ รอบๆมันนะครับ เนาะ ก็เดี๋ยวเราจะเอาละอองเกสรตัวเนี้ยไปแต้มกับดอกตัวเมียนะครับ วิธีการแต้มก็คือจับไว้อย่างนี้นะครับ แล้วก็ หยิบดอกตัวเมียมานะครับ แล้วก็จับตรงกระเปาะมันนะครับ จับกระเปาะมาให้นิ่ง แล้วก็เอาเกสรตัวผู้ตัวนี้ครับ เข้าไปจี้ นะฮะ เข้าไปจี้ตรงเกสรตัวเมียนะฮะนี่ฮะ หมุนๆหน่อย หมุนๆหน่อย นี่ฮะ เท่านี้แหละครับเกสรตัวผู้ก็จะไปผสมกับเกสรตัวเมียที่อยู่ใน ที่อยู่ภายในนะครับเกสรตัวเมียจะมีประมาณสามกลีบใหญ่ๆนะครับ แล้วก็ อาจจะใช้หนึ่งต่อหนึ่ง ใช้ตัวผู้หนึ่งตัวเมียหนึ่งตัวผู้สองตัวเมียหนึ่งหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับขึ้นอยู่กับว่าเกสรตัวผู้ตัวเนี้ย มันมีมากหรือมีน้อยนะฮะเราพิสูจน์ได้นะฮะถ้าเราจะพิสูจน์เราก็เอาเนี่ยหลังมือแต้มอันนี้มันหมดแล้วฮะ อ่าเดี๋ยวเราจะเอามาอีกดอกหนึ่งมาให้ดูนะฮะว่า เกสรตัวผู้ นะฮะฉีกมาใหม่เลย ฉีกมาใหม่เลย นะครับนี่ฮะเดี๋ยวผมจะแต้มหลังมือหลังหลังหลังเล็บให้ดูครับ นี่ เห็นไหมครับ มันจะมี เหลืองๆจะมองเห็นได้ว่ามีเหลืองๆนะฮะตรงปลายเล็บ นะฮะตรงนี้ นะฮะเราพิสูจน์เช้าๆมาถ้าละอองดีหรือไม่ ไม่ดีมันก็จะเห็นชัดว่าอ๋อมันมีละอองอยู่นะฮะละอองเกสรตัวผู้เห็นไหมครับ เนี่ยแหละครับละอองตรงนี้นะครับเราก็จะเอาไปผสมกับเกสรตัวเมีย ก็ เราจะผสม สามถึงสี่ วันนะครับก็คือหลังจากนั้นก็ เอ่อก็จะปล่อยให้มันโตแล้วเราก็เลือกนะครับในหนึ่งต้นเนี่ย เราเลือกแค่ ลูกเดียวที่เป็นลูกที่ดีที่สุดนะครับ เวลาที่เราผสมเนี่ย ก็จะผสมตั้งแต่ อันนี้เขาเรียกแขนงนะครับแขนงที่ยาวออกมาแล้วมีดอกเนี่ยเราจะผสมแขนงที่ เก้าถึงสิบสาม เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสามแต่บางคนก็จะบอกว่าอ่ะสิบถึงสิบสองพอแล้วแล้วแต่มันขึ้นอยู่กับว่าเราจะเผื่อหรือไม่เผื่อขึ้นอยู่กับฤดูกาลขึ้นอยู่กับว่า อ่าตอนนี้ผสมติดง่ายหรือไม่ง่ายนะครับอากาศเป็นยังไงขึ้นอยู่ กับ ธรรมชาตินะครับก็คนคนปลูกเนี่ยเขาจะรู้ว่าเฮ้ยเขาจะต้องผสมกี่วัน แล้วมันจะเพียงพอไหมนะครับแต่ส่วนผมเนี่ยถ้ามันติดง่ายผมก็จะผสมแค่สามวัน ถ้ามันติดยากก็ห้าวันนะครับขึ้นอยู่กับ เราต้องวิเคราะห์เอานะครับก็นี่คือการผสมเกสรถ้าใครสนใจนะครับภายในสามวันนะครับ นับตั้งแต่พรุ่งนี้เป็นต้นไปนะครับก็เข้ามาดูกันนะครับแล้วก็เข้ามาเรียนรู้กันแล้วผมจะสอนให้หมดเลยเทคนิคต่างๆนะครับ ไม่สามารถสอน ได้หมดนะครับ ต้องเข้ามาดูจริงๆมันจะมองต้องเห็นด้วยกับตามันถึงจะสามารถที่จะ เข้าใจได้นะครับเพราะฉะนั้นก็คือถ้าสนใจก็ภายในสามวันนี้ก็เข้ามาได้นะครับก็โทรมาก่อนแล้วก็เข้ามาประมาณเก้าโมง ถึงสิบโมงหรือสิบโมงครึ่งอ่ะเราเจอกันนะครับก็ลุงทองดีเมล่อนฟาร์ม ก็จะนำเสนอสิ่งเหล่านี้ในหลายๆเรื่องนะครับก็ให้ท่าน ลูกค้าหรือก็ผู้ที่สนใจเข้ามาศึกษาเรียนรู้นะครับในอนาคตต่อไปนะครับก็มาเรียนรู้ด้วยกันนะครับผมก็ไม่ได้เก่งนะครับแต่ว่าพอรู้บ้างเล็กๆน้อยๆแต่ว่าสามารถถ่ายทอดได้นะครับก็นำไปใช้ได้จริงนะครับ โอเคงั้นก็ ขอบคุณมากสำหรับการรับชมในวันนี้ขอบคุณครับ